เอ้าเข้ามาเร็วทัว
จอดไว้แคมป์นี่แหละ
เออ
ล่าสุดค้างอ่ะโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวนี่ไปอยู่ที่คุกก็ได้
เออ
น้ำมันก็ไม่เก็บโอ้โห
เผื่อ
จอดเข้ารถ
ไข่เนี่ยไข่เนี่ย
เอาไปไหนอะคุก
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ ไก่ว่า
เดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อน
เฮ้ย
เก็บน้ำมัน
ถ้าฉันอย่าทำฉันนะ
เนี่ย
เออเออเออ เฮ้ย เฮ้ย
ใครยิง
เสียงอะไรวะ
ฮัลโหล
ยิงถามเก็บรถ
โอ้โห ล่าสุดผมเอง
ล็อก
เอา รถเก็บยัง
เรียบ
เว้ย
รถไฟเหมือนกันเนี่ยเก็บแต่น้ำมัน
ปล่อยไว้เลยพี่
ไม่ได้
พังก็ซื้อใหม่ครับโทษทีรวย เดี๋ยวผมไปดูไอ้ตัว อยู่ในเกมเอ็ดโคตรน่ากลัว
ไม้
เปิดประตูหน่อย
อุ้ยพี่โอ้โห ไม่กล้าเข้าเลย
ทำแล้ว
โอ้โหมาหมดโอเค
โอ้มันฆ่ากันหมาหมดสองตี้ยิงกันหมด
ผม
มาวะมาวะมาวะ
มาหมดเลยอ่ะ มาหมดเลย
อะไร หลังจากมันเงียบเหงา
นี่ไงบ่นมานานอยากยิงคน
จะเข้าทางหน้าเหรอเข้าทางข้างดีกว่า มีโอกาสโดดอ่ะ
ตอนนี้แอร์น่าจะเหลือ4 นาทีแล้วมั้งพี่เรากว่าเราจะมานี่
แอมอยู่ตรงกลางมันอยู่ข้างหลังนู่นอยู่ข้างหลังกับข้างหน้า ตอนนั้นนี่มันเล่
น่ากลัวว่ะ
นข้างหลัง
พี่แซมอยู่ไหมนี่
อยู่
อัดคลิปอัดคลิป ผมไม่ได้คิวนะ
เฮ้ยมีคนคานอ่ะ
อืม
โน่นโน่นโน่นวิ่งอยู่กลางลานหนึ่งตัว
ยิงกันละ
เยอะผมว่าเยอะว่ะ แค่หนึ่งเฮ้ยมันสองตีใช่ไหมพี่
กลางลาน
ใช่
เอาแล้ว
เขาพวกวิ่งไม่บินไปกันเหรอ
เดี๋ยวเข้าธรรมดาเนี่ย
ผมเห็นหนึ่งตัววิ่งไปที่ม้าผมอ่ะ ตามฝั่งเลย
ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยโดนใครยิงเลยนอกจากอะไรวะไอลิส98อะไรนั่นแหละ แม่งคมจัด
นี่ดูตามรอยรถถัง
ไหว้พระก่อนเข้าแอร์ครับจังหวะนี้
นี่เห็นตัวกลางไหมเห็นตัวกลางไหมเห็นตัวกลางไหมนั่นตัวนึง
ชื่อมาแล้วพี่ เร็ว
ถังยิง
รถถังยิงตาย
เห็นแม่งอยู่สามคน เจ็ด
ไอ้นี่ มายังหงตรงยังมา
รถถังยิงตายเลย
ระวังนะมีหลายที่
นี่ไงมันยิงตรงนั้นอะตรงเครื่องบินใช่ไหมอ๋อ
มันมาจะมาจากข้างหลังแล้วนะระวังบ้านมันอยู่ข้างหลังคนไทยอ่ะ
นี่ไงพี่ผมเห็นแล้วตัวหนึ่งก็เล็ก เฮ้ยแต่ถ้าขยับไปใกล้ๆนี่ยิงได้นะไอ้ตัวนั้นอะบื้อมันบื้อ
เช็คเชือก หนึ่งสองสามสามขัดสมาไปด้วย
โอ้โห
สามสาม ขัดสมาอีกขีด
โถมเข้าไป
อุ้ยผมเห็น4-5 ตัวเลย
เยอะเยอะ
ตอนนี้ผมแบกิวนะฮะผมอยู่ข้าง ท่ามกลางสมรภูมิล็อกครั้งที่2
เดี๋ยวดูหลังให้คุ
เอาไงขยับไปข้างหน้าไหม
มันจะมาจาก
เสียไปข้างหน้าน่ะ
มันอยู่ข้างหลังอะเพียบเลยเราเล่นหลังก็ได้
ระวังคุระวัง
ทางที่เราจะไปนะ
ใช่ เราต้องไปทางไหนอะอ้อมไหม
ผมวิ่ง
กลาง
ให้ผมวิ่งกลางไปดูไหมพี่เนี่ยตรงกลางนะ
แป๊บนึงยังไม่เห็นเลย
ระวังข้างบนด้วยนะ
ระวังรถถังด้วย
นี่มันยิงอัดตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่เลยเนี่ยว่ามันอยู่ตรงนั้นอะ
ไป
ตรงนี้มาได้ตรงนี้เช็คเช็คเช็ค
มาเร็วเร็วเร็ว
ตามเจอยู่ตามเจอยู่
ตามผมมาวอหนึ่งเรียก วอหนึ่งเรียกวอสองเสริมกำลังด่วน
โอเคกำลังตามไป
แอร์แตก จังหวะนี้แอร์แตกแล้วพี่
แหแตก
มาแล้วกูลืมอะไรกูลืมหน้ากากไอ้เวน
โอ้โหพี่1 2 3
อุ้ยวิ่งเป็นพวนเลยอ่ะเฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้วมันออก
ผม พี่โอ้โหนี่
จริงไหมจริงไหม
อุ้ยพี่M4 ก่อหายพี่ก่อหาย
ไปไปไปเร็วทางนี้ทางนี้
พี่ไปดักพี่ดักหน้าดัก
มันวิ่งไปไหนอะ
ดักหน้าทางนี้ตามนี้ตามนี้มาตามนี้มา
หน้าดักหน้าหน้า airport หน้า airport หน้า airport
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวเอง
โอ้
เข้าหลังอ่ะเองรอเข้าหลังเลย
อุ้ยพี่เขาไม่ได้ตามไม่ทันนึกว่าขบวนรถไฟเมื่อกี้ วิ่งกันแตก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 เลย
ได้เกาะหายเหรอ
เฮ้ยเสื้อเหล็ก
ใครได้เกาะ
อ๋อ
ที่นึกว่าลืมอะไร
นี่ อยู่รั้วอยู่รั้วพี่อยู่รั้ววิ่งไปแล้ว
เออ
พี่ยิงล่อได้ไหมยิงล่อให้มาสนใจพวกพี่อ่ะ
ปั๊บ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 เออ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยิงล่อยิง
ต้องหาที่โคบก่อน ที่โคบได้มี
เร็วเร็วเร็วมานี่ นี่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 มา
ล่าสุดต้องตามเอาให้ได้ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
เรารู้บ้านมันเราดักมันแป๊บเดียวแหละ
ที่มันโอ้โหมันไปแล้วนั่นน่ะมันขึ้นเขาไปแล้ว เออยิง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 
โดน โดน
ให้มันสวนให้มันสวน โอ้โหมันวิ่งตีแตกเลย
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งเจ๊งานมาเลย
โอเคโอเค
อยู่ข้างหน้าเจ๊เลย
โอเค
อยู่มุมเขานะระวัง
เขาก็จะเข้าไปทำไมอ่ะ
อุ้ย
สวนสวน
ระวังระวังเองระวัง
ยิงกดไว้ยิงกดไว้
เจ็บเจ็บพี่ ตัวหนึ่งเจ็บเลยโอ้โหเกือบตาย
ยิงกดยิงกดยิงกดไว้
ที่มันขึ้นบนเขากันมันขึ้นบนเขากัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันคิดว่ามันเป็นลิงเขาหน่อพี่ อุ้ย
สวย
เอามันยิงกันเอง
มันอยู่ที่ผมมันอยู่ที่ผมมันอยู่ที่ผมโคตรใกล้โคตรใกล้
เอา สวยพี่แตกหนึ่งสวยพี่สวย
เขาหลังเลยนะ
โอ้มันขึ้น
โอ้ยล่วงคู่มันชุบมันชุบ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่ผมไม่เห็นเลย
ของแอร์อยู่ อ๋อมันไม่ชุบตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
หรือบนเขาตัวเดียวใช่ไหมพี่บนเขาตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บบนเขาโดน80 กว่า
พี่
มีตัวคาน
ชุบหน่อย
พี่ขึ้น
เนี่ยมีตัวคาน
บนเขาพี่บนเขาเนี่ยขึ้นไปเนี่ยบนเขาเนี่ยเลยพี่
โอ้ไม่ทันแล้ว
โอ้ยไม่ทำ ของนี่เก็บของแอร์ได้
มีที่ไหนแล้ว
เขาเก็บได้ เขายิงตัวมันตายเมื่อกี้
ฮะให้ผมเก็บเลยไหม
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บแล้ววิ่งกลับเลยเหรอ
แล้วหมดแล้วนี่
ได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้ อะไรวะ
บ้อง
ปืนพวกปืนนี่แหละ
ลูกบ้อง ลูกปืน ยา
อ้าว
ใคร
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีหน้ากาก
ระวังตี้คนไทยเข้ามันยังตามอยู่
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แอร์อยู่กับใคร
อยู่กับแซมอยู่กับแซม
โอเค
ไปแล้วนะ
พี่ผมไม่มี
นี่ได้ตัวไอ้นั่น หน้ากากอยู่นี่แซม
ผมเก็บ2 ศพ
แต่ยังเก็บศพไอ้คนเก็บแอร์ยังไม่หมดนะเขาโดนยิงก่อน
ที่เก็บมาแล้ว
เนี่ย2 ศพนี่ผมเก็บแล้ว ไม่รู้มีศพไหนเปล่า มันมีกี่ตัว3 ตัว
มีข้างหน้าผมในอีกศพหนึ่งเออ
นี่ยิงล่วงไปสอง
เนี่ยศพนี้
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บเลยเก็บเลยไปเลยแคมป์
สวย
ไปแคมป์แล้ว ใครได้แอร์
กับผม
ฮัลโหล
แคมป์ไหนนี่
แซมแล้ว
กับผม
โอเค ไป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 
ได้ปืนอะไรมาเนี่ย ได้บ้องสองบ้อง
ได้ปืนมา3กระบอกอ่ะ
ธรรมดาหนึ่ง
เขาได้จากศพมันเลยอ่ะปืนอะไรมั่ง
ผมได้สองบอก
สไน M4 แล้วก็ QB แล้วก็ลูกบ้อง
หนีจากแคมป์นี้ เดี๋ยวมันมาบึ้ม เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวบ้องก่อน <coughs> ทุบเอาตัวบ้องไง
โอเคเดี๋ยวรอแคมป์แล้วกันนะ
แล้วก็พาแซมขึ้นรถไปนู่นเลย
ฝากของที่แซม
เดี๋ยวเอาชุดไปให้ ปืน M4 ใครใช้
ปืนทิ้งไว้ใช้แค่พอแค่ใช้ก็ได้แคมป์เนี่ย
แต่เรามาเอาแอร์บ่อยไงก็ต้อง4กระบอก
เนี่ยมันยิงกันเองเนี่ยที่เนี่ยที่คนไทย
เอ้ยดู มัน ขึมดิโดนยิงแล้วขึมเลย
มันยิงกันเองในบ้าน บ้านมันอยู่ใกล้ๆเองเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
ต้องไหนอะพี่
มีบอกไม่ถูกแป๊บนึงนี่อยู่นอกตี้หมดเลย ซ้าย airport อยู่ข้างบนอ่ะ นิดๆ
เนี่ยคืนนี้จะบอมมัน
เออแถวแก๊สเหรอพี่
ใช่อยู่หลังแก๊สไปอ่ะติดเกือบติดริมน้ำอ่ะ
อ๋อ
ไปเลยค่ะแซม ตามหลังอยู่
รถอยู่นู่น ผมชุดไฮเหล็กฮะ แต่ไม่มีเกาะ
เกาะอยู่นี่ เดี๋ยวใส่
เกาะไฮเหรอพี่
เกาะเฮ้ยเกาะไฮไม่มี
ไฮเกาะไฮไม่มี
กำลังเก็บของโดนอีกตัวเข้ายิง
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ เขาไปเก็บมัน
ดาวคู่ยิงดาวคู่นึกว่ามันชุบที่ไหนได้มันดาว
ไม่
ตกเขา
มันยืนแบบมันหมอบอ่ะ
ปั๊มยาไงโดน เจ็บ ไอ้บนเข่า
พี่
ไอ้บนเข่ามัน นั่งนิ่งๆเลย
ล่าสุดมอไซค์หาย
เก็บเข้าบ้าน
อ๋อ
อ่ะใครไม่มีชุดมาเอา
ได้แล้ว
แล้ว
ไปจากที่ให้ไวที่สุด
ได้ปืนฉันคืนแล้ว
เอาพี่มันขึ้นไงอ่ะ
มีปืนใครไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้
มันต้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
ออกไม่ได้ ต้องออก
เอา
เองออกทางนี้เอง
ไปนึงไป กล้าให้กระโดดไปเถอะ
โอเค ไป
เดี๋ยวเอาปืนเก็บก่อน
น้ำมันผมไปเอาไปไหน
ในกล่อง
น้ำมัน
ข้างหน้าเลยในกล่องข้างหน้าเลย ไม่ต้องเข้ามาเปิดไม่ต้องเข้ามาประตูข้างในก็เปิดได้ ได้ยัง
เอา M4 กับฟ้า AK กับ ฟาร์มาไปนี่นะ
เอาติดตัวแค่นั้นแหละถือว่าคุ้มแล้ว
เปิดหน่อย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 
ครับผม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ได้
ไปเลย
ไปเอา
วิ่ง วิ่งยาวๆ
เอาแซง ผมขอชุดเกราะเลย ชุดเกราะที่ได้จาก กับปืนสองบอก
เอารถดิฟ
แต่ละคนแต่ละตี้มันมาเยอะขึ้นนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แคสซี่อยู่บ้านนี้มีไหม
ไม่น่ามีอยู่บ้านใหญ่บ้องเอามายัง
เอามาแล้ว ใครตามติ๊กมาเนี่ยมา
เอา
เองไปนู่นเองทำชั้นวางแล้วของด้วยนะ
เคลียร์ของด้วย
ผมเหรอพี่
ของเตรียม
มันอย่างเงี้ยมัน
มันแล้วเริ่มมันดูดิเยอะ
มันยังไปยิงกันเองอยู่เว้ย
หลังจากที่เราไม่ได้ยิงมานาน
มันน่าจะไปบวกกันที่แอร์อีกหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะจากคนแอร์ได้แล้ว
กลับมาบวก กลับมาบวกกันที่ airport
ไปไหนบ้านนู่นใช่ไหม
บ้านพีอ่ะ เพราะว่าเราจะ raid ตรงข้างบน
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
ระวังคนขโมยแร่นะ
มีเผากำมะถันไว้ข้างใน แต่ถ่านเผาข้างนอก
รถเราจะรอดไหมเนี่ยพี่
อุ้ยอุ้ยพี่แจ๊ค
พี่
พี่ อุ้ย
ถ้าควันไฟลุกโดดลงนะ
อย่ายิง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 เดี๋ยวผมตั้ง เอาขึ้นมาพี่เชื่อใจผม
เชื่อใจนะ
ถ้าไฟลุกโดดลง
โอ้ไฟมันลุกแล้วเนี่ย
ผมเคยแสดงหนัง เรื่องโดมินิกโทเรโตมาแล้ว
พยายาม ไม่เป็นไร ค่อยๆขี่ไป เอาไปซ่อมเอา
ล่าสุดจะต้นไม้ระเบิดไหมเนี่ย
ถ้าไฟลุกอย่าขี่นะพังแน่นอน
ถ้าเผื่อมันพังนะ เก็บน้ำมันมาด้วย
โอ้มันจะบึ้มทั้งสองแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยเหลือนิดเดียวพี่ขีดแดงเหลือนิดเดียวอะ ให้ผมชนแค่ทีเดียวก็ขึ้นสวรรค์คู่แล้วอะ
อืม
มันจะไปตีบอดด้วยเนี่ย
อย่านะ อย่านะพ
มีดีเพียบเลย
พีอย่า
กลัวไก่มันขวางเราอ่ะพี่
ชื่อแปลกๆมันเรียกมาเสริมเยอะนะเนี่ย
โอ้โห
อือฮึ
ไอ้333อีกไม่เคยเห็น
เนี่ยถ้าเผื่อเราออนอย่างเงี้ย
สมใจ สมใจพีแล้วเนี่ย
เนี่ยอยากได้ลงเยอะๆกันอย่างเงี้ย
นะพี
เอาระเบิดถ้ารถระเบิดตัดไฮไลท์เลยพี่จากรถระเบิดอะ เก็บแอร์กลับบ้านแล้วรถระเบิดอะไรอย่างเงี้ย อาจัดอะ
ระเบิดก็ไม่เป็นไรใกล้ถึงแล้วนะกลับมาเก็บ
เก็บทันก็ดีเดี๋ยวกลัวไก่มาเก็บก่อน
ฟันบอส ฟันบอสไบโอไหมมีกี่คนสอง
มีดเยอะไหม
เยอะ จบเยอะมาก
นั่นไง เจ๊
ครับผม
แตกคู่
เรียบร้อย แตกคู่
แตกหน้าบ้านไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่ได้ชนอะไรเลยพี่
โอ้ชุบไม่มีด้วย
ล่าสุดตาย
อะไรบ้างไม่ใช่เหรอ
หลบหลบหน่อยตายหลบหลบหน่อย
มีมีดไหม
โอ้
มามีดเนี่ย
ผมไม่มีผมไม่มี
แล้วก็ไม่มี
มา
อือหือตายกลางแจ้งเลย
ไปฟันบอสไบโอ
พี่แซมมีเตียงไหมพี่
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมาไหมครับ จี๊บ
เพื่อจะหน่วงหน่อยมา
บอกครับมีคนเจ็บ เอาดูนะ80 90 80 9
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เดินเลย
สรุปแอร์คืออะไร
ลูกบ้อง แล้วก็ปืนพวกทีวีพวกอะไรเงี้ยเต็มอ่ะ ไม่ใช้นะ แบบ
ไม่ว่ามันไม่มีลูกบ้องเลยนะ ภาวนา
เก็บไปทั้งหมดเลยเก็บไปแค่พวกปืนหลายๆกระบอกกับลูกบ้องแล้วก็ กระสุนปืนมันกับยาก็โดนตัวกิน
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ตายสักทีวะ เยี่ยมเยี่ยมคืนพอดี
เอออมตะ
เม็ดเดียวนะ
นี่ไงปั๊มยา
มาดิแม็กขึ้นมาเดี๋ยวผมอ่ะ
เตะบ้านใครอยู่
โอ้เรียบร้อย
อ่า
เอ๊ะ ใช้สโคปอะไรอ่ะ
คูณสี่ครับพี่
โอ้โหคูณสี่มันก็ใช่ทีนี้ใช้ red dot
อ๋อ ตามให้ลองเข้ามาไหม
เก่งแล้ว
ผมจะได้วัดฝีมือกันพี่
เดี๋ยวลอง เปลี่ยนคูณสี่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วเดอดให้ไหมพี่
ฮะ อะไร
ผมเปลี่ยนแล้วเดอดให้เปลี่ยนเป็น red dot
เอา red dot เหรอว่าจะเปลี่ยนคูณสี่ใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค
อ๋อ จะเอาไงพี่คูณสี่ก็ได้นะ
หาคูณสี่กันก็ได้
โอเคพี่ เดี๋ยวผมหาแม็กปืนเพิ่มก่อน เล่นซะจะหมดเลย
คิดยังไงเนี่ยมาดวลกับคนยิงไม่เก่งเนี่ย
ของพี่ยูทูบเบอร์ ก็ต้องยิงเก่งดิพี่
ฮะ
ส่วนมากเขาเห็นผมเห็นเขายิงเก่งกันเลยเรียบๆเลย พวกยูทูบเบอร์อะ
ไม่เกี่ยว
เอาละ
ยูทูบเบอร์เล่น
พี่อาจจะโหดก็ได้แต่พี่เงียบไง
แหมเล่นในคอม โทรศัพท์กากเฮ้ยเอาอะไรมาก
พี่ใช้โทรศัพท์อะไรครับ
มีโน้ตสี่
อุ้ย
ตีเดียวกันเนี่ยมันออกตีเดียวกันเนี่ย
แล้วนั่งพี่
อ้าวทำไม เปลี่ยนสโคปไม่ได้วะ
ต้องลากสโคปจากปืนนะพี่เข้าที่ช่องกระเป๋าครับ
ต้องรื้ออันนี้ออก
แต่ เอาไม่ได้ จะนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 อยู่นี่พี่ ได้แบบนี้
เอ้าพี่อยู่ดิ
โอ้พี่ นึกว่าพี่บี ปิดแล้วปิดแล้ว
<laughs> มาใครจะเล่นครับ
มาพร้อมยังไป เหลือกระสุนเหลือเยอะปะกระสุนมีเยอะปะ
ไปสิ กระสุน ที่เอาเท่าไหร่ครับพี่
สัก100
อ่าพี่
โอเคหมดนี่ก็พอ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โห ผมนะผมนะ
เล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ผมจัดอ่ะ
ไหน โอ้ แต่ก็ไม่
โอ้
อุ้ยเจ็บหน้ามืดเหมือนกันต่างคนต่างมืด
ปั๊มยาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ปั๊ม
ฮะโดนไปตอนแรกนี่ปั๊มยาเปล่า
ตอนแรกนิดนึง โอ้ยหัวนะหัวนะ
ถอดชุดเล่นกันวะนี่ ถอดชุดหรือว่าไม่ถอดชุด
ไม่ถอดครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปชุบให้เดี๋ยวไปชุบให้ เอาไม่ได้อยู่ในที่นี่หว่าชุบไม่ได้
พี่มาเชื่อม
ไม่ได้อยู่ในที่มาชุบที
ผมต้องไปหน่วยเร็ว
โลก
ไม่มีตี้
พี่แอบปั๊มยาแน่เลย
ไม่ได้แหบ
เห็นหลบเงียบๆพักหนึ่งอ่ะ
มีเตียงเปล่า
ผมแรกตอนนั้นผมแรกพี่ ค้างเลย แบบหน้าจอหยุดนิ่งอ่ะพี่
<laughs> เหรอ ซื้อโทรศัพท์ใหม่
<laughs>
ทำตู้เสื้อผ้าวางดิ เคลียร์ของดิ
มาพี่ครูบ้างไหมพี่
สวัสดีสวัสดี เดี๋ยวอยากเล่นปืนนี้เลย เต็มตัว
มาผมใช้ฟาร์มาสด้วยมา ไม่ได้เล่นฟาร์มาสมานานด้วย เช็คชื่อก่อนจริงแป๊บ โอเค
อ่ะเจเงียบเลย
ทำของเสร็จแล้ว
นึกว่าไม่บัก
เหรอ อ่ะดวลเดือดปะ
แป๊บนึงพี่ มา ไนท์คือพร้อมนะพี่กดไนท์คือพร้อม
เตานี้มันใช้ไม่ได้เหรอ
ใช้ได้ครับต้องพังไอ้บล็อกครึ่งข้างล่างครับ
ต้องเปิด กระป๋อง
ใช่หรอก
มาพี่
ขายของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่าสุดปีนขอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหย
โอ้โหใช้ปืนเลยอะ
อุ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
เหลือเท่าไหร่วะน้า
เหลือ50พี่
โอ้ยยิงไปขนาดไม่โคตรเบา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จบแล้วค่ะแย่งแอร์มาได้เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยถูกลูกป้อง ไม่ได้ไม่ได้
ดูห้องไม่ได้ โอ้โห พอๆกันเลย มาหมดทุกชนิด
ทีมงานมาตรฐาน